4 เรื่องที่ควรรู้ก่อนใช้ retin-A นะครับสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาแชร์เทคนิคนะครับว่าเราควรรู้เรื่องอะไรบ้างก่อนที่เราจะใช้ retin-a เรื่องแรกที่สำคัญนั้นก็คือการใช้ retin-a ไปแล้วนะครับบางคนเนี่ยจะเกิดสภาวะที่เรียกว่าสิวไม่ยอมลดสิวเห่อเกิดขึ้นอย่างยาวนานนะครับหลังจากที่ผมได้ให้ความรู้นะครับก็มีเพื่อนๆหลายคนนะครับก็มาขอบคุณนะครับได้ความรู้ดีนะครับและทำให้ใบหน้าของเขาเนี่ยหายจากการเป็นสิวนะครับขอบคุณมากนะครับที่ความรู้ประสบการณ์ที่ผมได้ถ่ายทอดเนี่ยสามารถเนี่ยช่วยเหลือผู้คน แต่ก็มีกลุ่มหนึ่งนะครับที่ใช้ไปแล้ว6 เดือน 3 เดือนไม่เห็นจะลดเลยนะครับก็มีการคอมเมนต์ต่างๆนานานะครับอันนี้คือจุดหนึ่งที่เราจะต้องเข้าใจว่าการใช้ retin-a เนี่ยมันอาจจะไม่ได้การันตีทุกคนนะครับว่าใช้ไปแล้วเนี่ยจะหายหรือไม่หาย เพราะอะไรเพราะว่าปัจจัยของการเกิดสิวของแต่ละคนมันมีปัจจัยที่เยอะและซับซ้อนนะครับการใช้ยาทาหรือ retin-a เนี่ยมันอาจจะไม่ได้ครอบคลุมในการรักษา แล้วจะมีวิธีการแก้ยังไงสำหรับคุณบุคคลนี้นะครับจากเท่าที่ลองศึกษานะครับผมแนะนำเลยนะครับก็คือควรที่จะปรับสมดุลจากภายในสู่ภายนอก คนบุคคลเหล่านี้อาจจะมีปัญหาในเรื่องของหนึ่งระดับฮอร์โมน หรือแบคทีเรียในลำไส้เราไม่ดี แล้วก็มีปัญหาในเรื่องของพฤติกรรมของการกินนะครับแนะนำต้องเข้าคอร์สที่เป็นดีท็อกนะครับไม่ใช่ดีท็อกแบบว่าที่ไปซื้อตามไฟเบอร์มากินแบบนั้นนะครับไม่สามารถที่จะดีท็อกได้นะครับการดีท็อกที่จริงๆจะต้องปรับสมดุลในเรื่องของการทำงานของตับเปลี่ยนลำไส้ของเรานะครับที่อาจจะมีพวกคราบของไขมันขจัดออกไปนะครับอันนี้ถ้าพูดแบบจริงๆนะครับมันจะต้องเข้าคอร์สนะครับอยากจะรู้ข้อมูลเพิ่มเติมที่ใช้ในการดีท็อกจริงๆนะครับก็สามารถติดต่อเพิ่มเติมได้นะครับข้อที่ 2 ก็คือ retin-a นะครับไม่เหมาะกับทุกคน หมายความว่าอย่างไรนะครับก็คือคนบางคนเนี่ยไม่ชอบการรักษาแบบการใช้ retin-a เพราะเนื่องจากว่าสิวมันเห่อซึ่งไม่มีใครการันตีนะครับว่าอีกกี่วันถึงหายอาทิตย์ไหมเป็นเดือนไหมนะครับไม่มีใครการันตีได้นะครับบางคนแค่ทาไปปุ๊บ2 สัปดาห์เห็นผลละบางคน1 เดือนนะครับบางคน 3 เดือนนะครับก็แล้วแต่นานาจิตตังของแต่ละคน จึงทำให้การใช้ยากลุ่ม retin-a เนี่ยมันไม่ได้เหมาะกับทุกๆคนที่จะใช้ retin-a ได้นะครับเพราะว่าความรู้สึกการตอบสนองต่อการใช้ตัวนี้มันแตกต่างกัน ดังนั้นสิ่งที่สำคัญก่อนที่จะใช้ตัวกลุ่มวิตามิน A นะครับก็ควรที่จะได้คำแนะนำจากเภสัชกรหรือจากแพทย์นะครับหรือแม้แต่การหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับจะเป็นสิ่งที่ดีที่ช่วยในการตัดสินใจได้ดีเช่นเดียวกัน ข้อที่ 3 ก็คือการใช้เรตินเอนะครับจะเกิดสภาวะที่เรียกว่าหน้าแห้งได้นะครับจึงทำให้การใช้ยากลุ่มนี้กลุ่มบุคคลที่เป็นสภาวะหน้ามันมักจะชอบการใช้ยากลุ่มนี้นะครับเพราะว่าทาไปแล้วเนี่ยมันสามารถที่จะลดความมันบนใบหน้าได้ ผิดกันกับบุคคลที่อาจจะมีสภาวะใบหน้าที่แห้งหรือผิวแพ้ง่ายนะครับการใช้เรตินเอในช่วงเริ่มต้นเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นผลดีนัก เพราะว่าอาจทาไปแล้วรู้สึกหน้ามันแดงหน้าแห้งกว่าเดิม ผิวลอกมากกว่าเดิมนะครับอาจจะทำให้คนกลุ่มนี้นะครับอาจจะไม่ได้เหมาะสมกับการใช้ยาที่เป็นเรตินเอนะครับถ้าเราใช้ตัวเรตินเอไปสักพักหนึ่งนะครับเกิดสภาวะหน้าแห้ง หรือเกิดการขาดน้ำนะครับสิ่งสำคัญก็คือเราควรที่จะเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวผมจะไม่ค่อยแนะนำให้ใช้ที่เป็นมอยเจอไรเซอร์ทาต่อเนื่องนะครับเพราะว่ามอยเจอไรเซอร์มักจะทำให้ผิวหน้าเนี่ยมันยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับอาจจะแนะนำก็คือหาพวกมาร์คให้ความชุ่มชื้นนะก็เลือกมาร์คที่เป็นเกรดที่ดีไปเลยนะครับน่าจะดีกว่าถ้าใครสมมติว่าเลือกไม่ได้หรือว่ายังไงนะครับก็เดี๋ยวผมแนะนำให้ได้นะครับก็ลองไปดู IG ผมนะครับผมก็ใช้ตัวนี้อยู่นะครับก็ดีมากนะครับข้อสุดท้ายนะครับก็คือถ้าผู้หญิงที่คิดจะวางแผนมีลูกตัวเรตินเอหรือกลุ่มของวิตามิน A นะครับก็ไม่แนะนำที่อยากจะให้ใช้เพราะว่าตามข้อมูลยานะครับยังไม่แนะนำที่จะแนะนำให้ใช้สำหรับบุคคลผู้หญิงนะครับที่วางแผนที่จะมีลูกนะครับอันนี้ก็จะเป็น4เรื่องราว4เหตุผลนะครับเป็นคำแนะนำเบื้องต้นนะครับที่ใช้ในการพิจารณาก่อนที่เราจะเลือกใช้ยาพวกกลุ่ม retin-a ดิฟเฟอรินนะครับในการรักษาสิวถ้าชอบวิดีโอชุดนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับบ๊ายบาย